ไปตามไอ PCX ดิตาม PCX ดิตรงไปเล่นใน PCX ดิ เอาไม่เลย เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิตามมาดิเอาไอ PCX ดิ
ไม่ทันไม่ทันรถลอยช้ารถลอย
ได้ เฮ้ยเล่นไหนเฮ้ย ผมก็มาดิ
นั่นแฟนมึงเหรอวะผมทองอ่ะคนนั้นอ่ะ
เปิดไม่ได้เหรอพี่เปิดไม่ได้เหรอ เปิดแล้ว
เออพี่สกาลินเปิดแล้วน่ะ
เอ้ยพับ
ปล่อยประธาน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 ปอ
มาเลยครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป็นไงชุดใหม่ผมวัยรุ่นซิมบับเว แค่แม่งเอา
สวัสดีครับ
ครับผม
ยืนทำอะไรครับตอนนี้ ประชุมเหรอครับ
เลือดร้อนร้อน รุ่นคุยล่า วัยรุ่น
ไม่ชอบนะสัตว์พวกแอคสาวไอ้เหี้ยตีแม่งเลยสัตว์
เย็ดเคสายยานสัญญาก็ตึง เป็นไงพี่สัญญาชุดใหม่ผมวัยรุ่นซิมบับเว
หนอนหนอน
ซิมบับเว
คุยล่าเปล่า
ซิมบับเว
แต่ยืนนิ่งๆก่อนเดี๋ยวผมขอนับคนก่อนยืนนิ่งๆก่อน
ยังแจ๋ว
นะครับเราจะหาตัวแทนมาจากธงเสานะครับ
วัยรุ่นซิมบับเวที่ไหนเขาเรียก
ชักเองผมชอบชัก
โอเคที่ผมให้
ชักธงชักธงครับผมชักธง
ที่ผมจะให้ทำอ่ะ ให้ตั้งแถวมาเพราะว่าผมจะให้ทุกคนมาลุกนั่งครับ
ว้าวจบแล้ว
หยอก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  ก็คือเนี่ยที่ผมตั้งให้มันมีสองกลุ่มอ่ะ ทุกคนมันจะได้รู้จักกันมากขึ้นแบบว่าไม่รู้จักกันเงี้ยจะได้มาทำความรู้จักกัน
พี่สาวพี่สาวพี่สาวหัวแดงอยู่พี่สาว
โอ้ย สาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วล้อเล่นพอแล้วพอแล้วล้อเล่นล้อเล่น
โอเคครับผม
พี่สาวครับ
เฮ้ยจะมาเต้นกับ
บลักกับว่ะ แฟนผม
เฮ้ยอย่าแตกแถวอย่าแตกแถวกลับไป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  กลับไปกลับไป
โอ้โห
เย็ดแค่
โรงเรียนเราโดน
ดีกันแล้ว
เฮ้ยพี่มีคนมาตีอ่ะลูกพี่มีคนมามีคนมาเสื้อดำ
เฮ้ยบอกขอประชุมก่อน
ประชุมประชุม
เฮ้ยสายฟ้าไปคุยขอประชุมก่อนเด็กมึงจะมาตีเนี่ย
ชิดด้านหลังนี่ก็เลื่อน
เฮ้ยขอประชุมก่อนขอประชุมก่อน
มึงทำได้กูเหรอมึงทำได้กูเหรอ
พึ่งอยู่เลย
มึงทำได้กูเหรอเอามาดิเชี่ย
เอา
เหลี่ยมไอ้เหี้ยเหลี่ยม ไอ้เหี้ยเหลี่ยมไอ้สัตว์
เก่งเหรอเก่งมากเหรอไอ้เหี้ยดำอ่ะฮะเก่งเหรอ เก่งเหรอเก่งเหรอฮะ
เอาโทษ
เฮ้ย
เอามาดิ
เอาแล้วเอาไงวะ
โอ้ยเหี้ยโทษ
เอาไม่ล่ะ เอาแล้วควยเลยอ่ะเอาไม่งดิ เอาแล้วเอาไม่ได้ควยเลยอ่ะ เอาแล้วควยเลยอ่ะ
ขอโทษพี่
โอ้ย
ตายไอ้สัตว์ ทำมาแล้ว
เฮ้ยพี่โทษ สวยครับตัดสวย ไหลต่อได้เลยใครไหลอะ ทีละคนทีละคนทีละคนคนเดียวเขาคนเดียวทีละคนทีละคน
ตัวนี้ขอตัวนี้ขอ
อย่าแต่ทำผู้หญิงครับ
ขอสนนำบุรียนด้วย
ไปทีละคนทีละคน
ไป
หมามึงดิที่โรงเรียนก็พันธมิตรกันอย่าบักกันเองดิก็ต่างกันหนุกๆเฉย ผมไม่ได้บัฟ ผมก็แค่อินกับบทบาทนิดหน่อยนะ
ก็ใจเย็นหน่อยเราก็เล่นกันสนุกอะ
ไปเอาเร็วเร็วเลย ปั๊บเลยปั๊บ
ยากกันนัว
ปั๊บ
ไอโก้สู้เขาสู้เขาไอโก้
กลัวก่อนกลัวก่อน ขอคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
ไม่ให้หรอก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 
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
โอ้คนเดียว
โอ้
สามัคคีกันมากเลยพวกมึงนี่
โอ้โห
แค่นั้นแหละของ
กูตัดให้ก่อน
มาเวลาบุกแล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
เออใช่
ล่วงล่วง ล่วง เอาแล้วจะเอาไหมล่ะ
โอ้ยอะไรไม่ได้สัตว์
เอาเรียบร้อย
ประธานมึงเปิดประธานมึงเปิดอ่ะประธานมึงเปิดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออประธานมึงเปิด
ขอโทษ
ตามดิสัตว์
ใจ เอาไป
สวยตีกันเองโง่มากครับเวลา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะมาขวางทำไมล่ะน้อง
ไปไหนเราไปไหนเรา
ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
ล่วง
ไปไหนเรา
เฮ้ยพี่ถอยแล้วพี่ถอดทำไมวะตายแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ทำคุณเลยนะครับเมื่อกี้ เพื่อนผม
ประชุมอยู่เอากันละ
พี่ถอยพี่ถอยจริง
พี่ดันแพ้อันนี้ก็ไม่เอา มาบุกเขาถึงที่แล้วมาแพ้อันนี้ก็ไม่เอา
เฮ้ยเหลือคนนึง
กูตีเพื่อน
ไปล่วงไป หมด
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
ขำๆนะเพื่อนนะอย่าซีเรียสนะขำๆนะเพื่อน
ประชุมต่อว่าประธาน
จากกรรมรวมเหมือนเดิมจากกรรมรวมต่อแถวเหมือนเดิมจากกรรมต่อแถวเหมือนเดิม
เลือดเลย
จากกรรมต่อแถว
แล้วรวมอันนี้ก็ไม่เอา
เลือดเหลือเจ็ดเลือดเหลือเจ็ด
สวัสดีครับ
ขำๆนะเพื่อนรัก ผมติดเอาไอ้เหี้ยนะหน้าเหมือนกันไอ้สัตว์
กำลังจะไปโรงพยาบาลเพื่อนแป๊บนึงนะกูขอกระทืบหมาแถวนี้ก่อนไอ้เหี้ยหมาสหกรรมอ่ะเออเพื่อน
ปากดีปากดี
อะไรอะไร
เอ้ย
สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลือดมันเต็มตัวมันจะต่อยมีอีกเหรอ
สัตว์เอ้ย
แค่นี้จะตายอยู่แล้ว
มาวัยรุ่นซิมบับเวกลับมาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่กูใส่ไอ้นี่กูใส่ผ้าโพกหัว
เจอกัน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 
ยาตีกูทีเดียววัยรุ่นซิมบับเว
ตายอยู่แล้ว
ไอ้สักกะลี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกลับไปรวมกลับไปรวมก่อน
กูอยากรู้ว่าเหี้ยมึงดูแผลบนตัวกูดิกูโดนยิงหรือกูโดนต่อยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทีละคนดิ
โดนยิงแล้วไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
ไอ้มอส
ทีละคนดิ
ฟังพี่ไอ้มอส ฮะ มึงพูดเหรอ
เอา
พูดเหรอ
อย่ากลับไปเพื่อนกลับไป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  ไม่มึงก็ยินดูก็ได้เดี๋ยวนั่งรถบัสไปพอ
เว้ยอ่ะ
เอาอีกสักเอาอย่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับกลับกลับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใจร้อน
เด็กโรงเรียนเราไม่เอาจริงว่ะ
กำลังเข้ากำลังเข้า ใส่ไปเลย
มีโดนไม่รู้ตัว
ไป เอ้ยเอ็งซื้อมอไซค์เหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเรามอไซค์ไปดีกว่า
มาด้วย
ใส่ช็อปดีอย่ากลัว
ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอลองหน่อย ไปสะพานปลาดีกว่า เล่นตัวหลุดกันดีกว่าวะ สักไฟหน่อย
ไปขับเลย เราลุมหรือไง
มา20 20ใส่แม่งหมดเลย
เดี๋ยวเราจะโดนใส่ก่อนนี่แหละ
เออ เราไปดูสะพานเนี่ย
เชี่ยเต็มเลยว่ะ
เต็มเลยเหี้ย
เหี้ยถอยดีกว่าเต็มเลย
ให้มันมาไล่ตีเลย
เนี่ยไอ้คนเนี้ยไม่อุ้มเนี่ยใครอ่ะ
ดีดี
ใช่มันถีบรถไหม กดถีบรถได้นะ อะไรกู ขับวนเข้า
โรงเรียนเรายังไม่ออกมาเลย จริงๆเราต้องออกละ ว่าจะประชุมกันอยู่
เฮ้ย
คือไอ้เหี้ยแม่งแรงเกิน เดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับเอง เดี๋ยวเองไม่รู้เยอะ รอ
อยากรู้ว่าทำไงกดบีบแต่กด E ปิ๊บปิ๊บแล้วก็ขับไป
ครับเขาบอกว่าขอจะเอาออกให้หลังสงกรานต์
ไม่เป็นไอดอล
เอามันปะเอามันปะ เอามันปะ
เพิ่งอยู่
เองต้องล็อกรถ
มันวิ่งกลับ
เอาไหมเอาไหม เองเตรียมขับไปเองเตรียมขับไป เดี๋ยวพี่จะวิ่งมาขึ้นรถ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
<coughs> กลัว ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้น
<coughs> ไม่ต้องกลัว
พี่ไปใส่มันสักหมัดปะแล้วเดี๋ยวผม
มันพื้นที่ safe zone ไง
ใส่สักหมัดไหลแม่งเลย
เองไปจอดตรงนู้นเลยเห็นปะที่มันยืนเยอะๆที่มันยืนเยอะๆเดี๋ยวพี่จะวิ่งไป นี่มัน safe zone ออกไปกัน ตรงไปตรงไป ไปตรงไปตรงไป
เอาไงมันเยอะถ้าพี่เขาไปแล้วก็
เองจอดตรงสะพานนะเห็นนะจะวิ่งมาหา ไปดูดิรถใครวะ ไปตามไอ PCX ดิตาม PCX ดิตรงไป เล่นใน PCX ดิ ออกมาเลย เฮ้ยมาดิมาดิตามมาดิเอาไอ PCX ดิ
ทันไม่ทันรถเราช้ารถเรา
ได้อะ เฮ้ยเรือนไหนเฮ้ย
เอาไปสัตว์
ผมก็มาดิ
เอาไปสัตว์
แต่มันมีของ ปล่อย ตัดลุมแม่งเลย หัวขี้เหรอ ไอ้สัตว์
ควายสัตว์โอ๊ตถอย
เฮีย แม่ง มีของหรือเปล่าวะเนี่ย หมัดหนักเกิน ถอดช็อป F5 ถอดช็อปบอก
ใช่น่าจะเป็นสนับ
เองล่วงเลยอ่ะทีเดียว
โอ้เมื่อกี้เลือดน้อยแม่งเตะล้มมาดีเลย
ไปนอนโรงพยาบาลกัน
เดี๋ยวรอผมตีไว้ก่อนเจอกูแน่
เดี๋ยวเอาคืนแน่ไอ้สัตว์ เติมแม่งเลย ไปนอนโรงพยาบาลกัน เอ้ยโรงเรียนเราอยู่นี่พอดีเลย นอนโรงพยาบาลกัน
แล้วมึงทำไมอ่ะสัตว์
แล้วมึงจะเอากับพี่กูเมื่อไหร่โรน
กูฟับมากเลย
เยี่ยเวลาเขาหัวสีขี้โดนไตเรื่องเลย
Como se llama?